แหม่ เขินเหรอคะ
เปล่า ฉันร้อน ทำไม แอร์ไม่เย็นเลยนะ นี่คุณ อย่าเข้ามาใกล้มากได้ไหม
ใกล้ไปเหรอคะ
ค่ะ
กลัวเหรอ
ไม่ได้กลัว แค่ไม่ชอบให้อยู่ใกล้
เฮ้ยคุณ ผมติดคุณ ติดได้ไงก็ไม่รู้เนาะ
คุณหมอคะ คุณนนทการตรวจเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ ขอบใจมาก งั้นก็ ไปเชิญคุณป้ามาได้เลย
ค่ะ